สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามเดี๋ยวตามผลออกวันที่ สิบเจ็ด เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูแนวทางฮานอยนะครับฮานอยพิเศษก่อนเนาะนะครับผลออก หนึ่งหนึ่งสามสี่แปดนะครับหนึ่งหนึ่งสามสี่แปด ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะนะครับไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นคือเลขแปด ก็เจาะให้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าตัวนี้นะครับตัวกลับ ให้นำแปดไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้านะครับแต่ว่าเล่น สี่ชุดนี้ไปกลับนะครับก็ได้ที่สี่แปด ก็ไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออกห้าเจ็ดสามหกสี่ก็ถือว่า ตัวเน้นเข้าเลยเนาะครับใครนำสี่ไปวิ่งไปรูด ก็เสียดายเก้ากับหัวนะครับ มันออกหกสี่สี่หกนะครับ ได้แค่วิ่งรูดนะครับ ให้ เจ็ดก็มีเนาะนะครับเจ็ดเนี่ย แต่มันไม่ออกสี่เจ็ดมันออกสามเจ็ด หลบอย่างละหนึ่งแต้มนะครับ กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี ผลออก ศูนย์แปดสามเก้าเก้า นะครับก็เข้าตัวเน้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมติ๊กให้ด้วยเนาะ แปดสาม ก็ตรงๆเสียได้สามตัวแล้วผมจับหนึ่งแปดสาม สองแปดสาม มันเข้าศูนย์แปดสามเนาะ นะครับวิ่งโลดเข้าตัวเจาะเข้านะครับวันนี้ก็ถือว่าแนวทางนะครับทั้งฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็แตกทั้งสองเลยเนาะนะครับแปดสี่สี่แปด แปดสามนะครับก็ปกติก็เข้าแค่วิ่งโลดนะครับ ผมจับไปที่สี่เก้ามันออกสี่หก ครับมาดูแต้มรวมเนาะแต้มรวมใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็ถือว่าเข้าที่ กาชาดเนาะ นะครับเข้าที่เลขสี่กาชาดออกสามหกสี่ หนึ่งแปดนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาด ส่วนฮานอยเฉพาะกิจ ก็ถือว่าหลุดนะครับ เรามาดูสามน้อยของเราเนาะสามน้อยมีไหมนะครับวันนี้ สามน้อยก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับพิเศษมีเลขสี่ไหมสี่เก้า มีเลขสี่นะครับ ใครนำสี่ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับแต้มรวมผมเน้นในที่เลขสี่ ปกติก็เข้านะครับ เลขสี่ vip เข้านะครับเข้าเลขเก้า ก็ถือว่าแต้มรวมมาทั้งสองตัวเลยนะครับต้นสี่และเก้านะครับ ส่วนเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็เข้าที่เก้าเก้าเนาะเก้าเก้า เข้าที่ vip นะครับ ส่วนชุดวิน ชุดวิน สี่แปดมีไหมนะครับสี่แปดสามหนึ่งมีแต่เลขหนึ่งไม่มีเลขสามเนาะสี่แปดแปดสี่เข้านะครับชุดวินใครใช้นะครับ หกสี่ไม่มีเนาะเจ็ดสามไม่มีนะครับ แปดสามไม่มีเก้าเก้าไม่มี ก็ถือว่าชุดวิน เข้ารอบเดียวเนาะรอบพิเศษนะครับ ก็มีแปดกับศูนย์มันไม่มีเลขสามนะครับ มีเก้ามันออกบนเก้าเก้า มีสี่แต่ไม่มีหก มีหนึ่งแต่ไม่มีสามนะครับก็ถือว่าหลุดไป ก็เข้าแค่ รอบเดียวนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ สิบแปดนะครับแนวทางไหนเข้า ใครได้ก็ สมาชิก เอฟ ซี ได้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ส่วนแนวทางไหนที่ บางท่านอาจจะไม่ได้ก็อาจ ไปเลือกผิดตัวนะครับก็มาตามกันต่อเนาะ ครับวันที่ สิบแปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด แนวทางฮานอย เรามาดูฮานอยพิเศษ อันนี้เลขเด่น เข้ามาที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็เน้นในที่เลขหนึ่งใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์นะครับ ก็จับให้สี่ชุดเหมือนเดิม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด ครับ สามตัวผมจะไปชุดเดียวนะครับก็คือห้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งก็ชุดนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เด็กเด่นวันนี้ผมให้ที่สองกับสาม ก็จับไปทั้ง ทั้งสองชุดเลยนะครับทั้งสองตัวเลยเนาะ จับไปที่สองห้า สองแปด สามห้าแล้วก็สามแปด สามตัวจับไปชุดเดียวนะครับหนึ่งแปดสอง ขอเน้นในที่แปดสอง วิ่งรูดเลขเลขสอง กลับไปกันต่อที่ฮานอย vip นะครับ เลขเด่น ไม่หกกับเจ็ดนะครับ หกสาม หกสี่ หกห้าแล้วก็หกแปด ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ หกหกห้า นะครับ หกหกห้า เน้นในที่เลขหกนะครับ จุดสุดก็คือหกห้า ตัวรองก็หกแปด นี่ก็สามแปดนี่ก็ หนึ่งสี่แล้วก็ รวมหนึ่งห้านะครับ กับเรามาดูแต้มรวม แต้มรวมสามหน่วยนะครับใครจะนำไปวิ่งไปโลดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้หรือว่าจะเอาไปวินเลยก็ได้นะครับ วันนี้ผมให้โลด ห้ากับแปด เด็กเบิ้ล สามสามห้าห้าแปดแปดนะครับ เลขเบิ้ลนะครับสามสามห้าห้าแปดแปด มีใครเห็นชัดเจนไหม ครับเลขเบิ้ลสามสามห้าห้าแปดแปดนะครับส่วนชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับ พิเศษศูนย์หนึ่ง ปกติสองสาม วันนี้เลขมันไม่ซ้ำกันนะครับ ผมเลือกมาเฉพาะเลขหกเนาะ วันนี้เลขมันเยอะ ส่วนปกติผมเอามาเฉพาะเลขสองนะครับส่วนวันนี้เอามาเลขหกนะครับ เหลือตัวท้ายห้ากับแปดนะครับ ก็จะได้ชุดวินชุดนี้นะครับ เพราะวันนี้เลข มันเยอะเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นผมก็เลือกเฉพาะตัวเน้นนะครับมาสองชุดนี้เนาะ แล้วก็มาเอาที่ชุดนี้นะครับ วันนี้ตามว่าผมชอบชุดไหนวันนี้ผมชอบเลข ผมชอบเลขห้านะครับ ใครชอบเลขแปดก็จับที่เลขแปด นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบแปด เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน จิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ